สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่เจอดี วัยรุ่นตะโกนไล่ ลุงตู่เมื่อไหร่จะออกไป หลอกลวงประชาชนไหนบอกไม่เล่นการเมือง เวลา 18:15 น.วันที่ 22 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเล่งเน่ยยี่เสร็จแล้วพลเอกประยุทธ์เยี่ยมชมตลาดเก่าเล่งบวยเอี้ยะและย่านการค้าร้านอาหารถนนเยาวราชโดยมีกองเชียร์ส่งเสียงตะโกนสู้ๆตลอดทางโดยพลเอกประยุทธ์เดินทางพบปะประชาชนพร้อมแวะเข้าไปทักทายบ้านประชาชนถึงในบ้านพร้อมกับทำสัญลักษณ์มือ mini heart พร้อมโบกมือทักทายและกล่าวคำว่าขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยทุกคนขอให้ช่วยกันพลเอกประยุทธ์ยังได้เล่นป๋องแปงอย่างอารมณ์ดีด้วยทั้งนี้ในช่วงเดินทักทายประชาชนอากาศร้อนทำให้พลเอกประยุทธ์ได้ถอดสูทออกเหลือเพียงเสื้อเชิ้ตสก๊อตสีชมพูผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ยืนให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น โดยเฉพาะย่านเยาวราชปรากฏว่ามีหญิงวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งพอเห็นว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จึงได้ตะโกนเสียงดังใส่ว่าลุงตู่เมื่อไหร่จะลาออกซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบโต้อะไรนอกจากนี้ยังมีประชาชนส่วนหนึ่งตะโกนบอกว่าผู้สมัครรถติดมากไปแล้ว ช่วยเดินหลบหน่อยประชาชนขอใช้ถนนบ้าง ช่วยหลบหน่อย นอกจากนี้มีชายคนหนึ่งตะโกนว่าหลอกลวงประชาชนไหนบอกไม่เล่นการเมือง นอกจากนี้ยังมีประชาชนที่ขับรถบางคนนั้นบีบแตรไล่ด้วยแต่พลเอกประยุทธ์และแกนนำรวมไทยสร้างชาติก็ยังคงเดินเท้าหาเสียงต่อ ความคืบหน้าล่าสุดชินวรสะกิดบิ๊กตู่ถ้าไม่ใส่ใจงานสภาระวังแรงกดดันให้นายกต้องมาจากสส นายชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะ รองประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์ถึงการแก้ไขปัญหาสภาล่มว่าความจริงเราพยายามตลอดให้สภาสามารถเดินหน้าต่อไปได้เพราะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมีแนวทางประการแรกคือการขอความร่วมมือจากทุกพรรคให้ร่วมกันรักษาองค์ประชุมและสสที่ลาออกไปนั้น เพราะองค์ประชุมลดจำนวนตามไปด้วยส่วนสสที่ยังอยู่จึงควรปฏิบัติหน้าที่โดยพร้อมเพรียงกัน ประการที่2คือเราได้แสวงหาความร่วมมือโดยนำกฎหมายที่เห็นพ้องต้องกันมาพิจารณาก่อนเช่นในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่ค้างวาระอยู่ ในวันที่ 24 มกราคม ส่วนวันที่ 25 มกราคมนั้น เป็นการประชุมร่วมรัฐสภา นัดพิเศษ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ หนังสือสัญญา ข้อตกลงระหว่างประเทศ และพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอให้ตัดอำนาจสวโดยโหวตเลือกนายก และคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสเพื่อให้ทุกอย่างสามารถเดินต่อไปได้ ประการที่ 3 คืออยู่ที่การตรวจสอบ ของพี่น้องประชาชนว่าสภาในช่วงสุดท้าย ผู้บริหารประเทศได้ให้ความสนใจกับระบบสภาแค่ไหนอย่างไร และสมาชิกสภามีการตระหนักรู้ในเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่ออกมาเป็นกฎหมายอย่างไร ตนนั้นจึงได้ฝากผ่านสื่อมวลชนและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนต่างๆขอให้ช่วยกันติดตามเพราะระบบรัฐสภาเป็นระบบที่อาศัยเสียงข้างมากและต้องเคารพเสียงข้างน้อยที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาและเป็นเรื่องปกติที่ใครมีเสียงข้างมาก จะได้เป็นรัฐบาลในส่วนที่เป็นเสียงข้างน้อยก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเรื่องของฝ่ายค้านนั้นและฝ่ายรัฐบาลเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องขององค์ประชุมต้องรับผิดชอบร่วมกัน ผมอยากฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีและฝ่ายบริหารว่าต้องให้ความสำคัญกับสภาด้วยไม่เช่นนั้นเสียงเรียกร้องที่ให้นายกมาจากการเลือกตั้งจะมีมากขึ้น โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วยที่จะแก้คุณสมบัตินายกรัฐมนตรีให้ต้องมาจากการเลือกตั้งและยกเว้นคุณสมบัติที่ให้สวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเรายังมีจุดยืนเหมือนเดิมในเรื่องนี้นายชินวรกล่าว เมื่อถามย้ำว่า หมายความว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ควรลงสมัครสสใช่หรือไม่นายชินวรกล่าวว่าเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ต้องพิสูจน์ตัวเองเพราะ มาอยู่ในสถานะที่เป็นนักการเมืองแล้วถ้าท่านยอมรับการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยระบบรัฐสภาก็ต้องให้ความสำคัญต่อสภา ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยฟันธงนายกไม่กล้ายุบสภาหนีซักฟอกขืนทำเหมือนฆ่าตัวตาย นายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงความคืบหน้าของการเตรียมอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ซึ่งรัฐบาลยืนกรานให้เวลาแค่ 2 วันว่า ในวันที่ 25 มกราคม เวลา 15 นาฬิกา คณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร วิป 3 ฝ่ายจะประชุมกัน โดยมีนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาคนที่ 1 เป็นประธานการประชุม เรานั้นจะพูดถึงเรื่องนี้กับคณะรัฐมนตรีด้วย ยืนยันที่จะขอ แต่คงไม่ขอพูดถึงจำนวนวัน จะพูดถึงจำนวนชั่วโมงมากกว่า ซึ่งเรานั้นต้องได้ไม่น้อยกว่าเดิม หากได้แค่ 2 วัน แต่จำนวนชั่วโมงนั้นต้องไม่น้อยกว่าเดิม เรานั้นจะสามารถจัดสรรได้ เพราะเคยทำมาแล้ว โดยอาจอภิปรายดึกหน่อย แต่หากจะให้สบายๆ เช้าเลิกเย็นก็ควรจะให้ 3 วัน ไม่ต้องไปเลิกตีหนึ่ง ตีสอง ซึ่งจะเหนื่อยกันทุกฝ่าย และยืนยันว่า อยากได้วันอภิปรายก่อนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ แต่เท่าที่คุยกับนายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า รัฐมนตรีบางคนนั้นติดเดินทางไปต่างประเทศ ตนก็บอกให้ขอให้ท่านนั้นไปคุยกันใหม่ เจรจานอกรอบไปแล้ว แต่เขานั้นแจ้งความจำนงว่าอยากได้หลังวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เมื่อถามว่าจะมีการชิงยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายหรือไม่ นายสมคิดกล่าวว่าหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชิงยุบสภาก่อนซักฟอก ก็เหมือนฆ่าตัวตายไปในตัว คนเป็นนายกไม่ทำหรอก เพราะประกาศตลอดว่าไม่กลัวอภิปราย หากชิงหนีไปนั้นก็แสดงว่าเขากลัวฝ่ายค้าน เขาจะเสียเอง ฉะนั้นน่ะ ตนยังมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์อาจไม่กล้ายุบสภาในช่วงนี้ ความคืบหน้าล่าสุด ทิ้งประชาธิปัตย์อีกราย ซ้อเจน ยื่นลาออกสส ย้ายซบ พลังประชารัฐ นิพนธ์แฉกลับ เงื่อนไขอื้อ นางศรีสมร รัศมี ฤกษ์เศรษฐ์ หรือซ้อเจน สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ เปิดเผยว่าได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสส โดยแจ้งไปยังพรรคประชาธิปัตย์แล้ว ทั้งนี้ยอมรับว่าจะไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ โดยจะลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อ แต่ยังคงสนับสนุนพื้นที่กาญจนบุรี ส่วนที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะไปสังกัดพรรคเพื่อไทย เป็นเพียงการไปพูดคุย แต่สุดท้ายตัดสินใจที่จะทำงานกับพรรคพลังประชารัฐ ด้านนายนิพนธ์บุญญามณี รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ทราบมาก่อนหน้านี้แล้วว่านางศรีสมรจะออกจากพรรคเพราะว่ามีข่าวจะไปเปิดตัวกับพรรคอื่น ซึ่งไม่กังวลเพราะนางศรีสมรเป็นสสบัญชีรายชื่อ เมื่อออกไปก็เตรียมคนใหม่มาแทน ส่วนจะมีผลกระทบในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือไม่นั้นเห็นว่า ในเมื่อนางศรีสมรไม่สมัครใจจะอยู่พรรคก็ต้องเตรียมคนใหม่ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ในส่วนของสสบัญชีรายชื่อ มีคนแสดงความจำนงเข้ามาจำนวนมาก แต่บางคนมาด้วยเงื่อนไขว่ามาแล้วจะต้องอยู่ในลำดับบัญชีรายชื่อที่เท่าไหร่ ซึ่งการกำหนดตรงนี้ถือเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคจึงไม่กล้ารับปากใคร ส่วนผู้สมัครในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้น มีผู้สมัครคนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งในอดีตเวลาออกนั้นก็ยกทีมออกกันไป แต่รอบนี้ออกทีละคน บางคนน่ะกว่าจะออกพูด10ครั้ง ให้ข่าว10รอบกว่าจะออก ทำให้เห็นว่าเหมือนพรรคประชาธิปัตย์มีปัญหาเยอะ บางคนนั้นมีเงื่อนไขให้พรรคตอบรับเป็นหลักประกันว่าจะต้องอยู่ในลำดับที่เท่านั้นเท่านี้ บางคนนั้นก่อนจะออกยื่นเงื่อนไขขอมีตำแหน่งบริหารด้วยในรอบหน้า ซึ่งพรรคนั้นจะรับปากได้อย่างไร กรณีซ้อเจนก็มีคนมาพูดเหมือนกันว่า ถ้าอยู่จะได้ลำดับที่เท่าไหร่ ซึ่งไม่มีใครพูดหรือรับประกันให้ได้ นายนิพนธ์กล่าว